ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือ2นะครับจากร้านเคเรคเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับทางเรามีรถไถมานำเสนอ หนึ่งรายการนะครับตัวนี้เป็นคูโบต้า L3608 นะครับสภาพสวยๆนะครับL3608 36 แรงคูโบต้านะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นำเสนอตัวนี้เลย สภาพสวยๆนะครับขายทั้งเงินสดและเงินผ่อน นะครับก่อนรับชมขออนุญาตฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อ FC จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับที่ทางเราได้อัปเดตลงไป ซึ่งคลิปนี้นะครับ ทางเรามีของแถมพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เป็นอะไรเดี๋ยวมาชมกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวนำชมรถก่อนนะครับ L3608 คูโบต้า36 แรงตัวนี้นะครับ เก็บงานสวยๆนะครับ เงาเงาเลยนะครับ L3608 นะครับได้ใหม่ไปเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะใหม่แผ่นหลังคาใหม่นะครับ เบาะแผ่นหลังคาของใหม่ นะครับ เช็คใหม่ทั้งคันนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองโซล่ากรองไฮดรอลิกให้ใหม่เรียบร้อย นะครับยางเป็นยางเดิมนะครับสี่เส้นสภาพดี นะครับกระทะสวยไม่แตกไม่ร้าวครับ แล้วก็ระบบไฟไฟท้าย ไฟเลี้ยว นะครับ แล้วก็สปอตไลท์หลังครับตัวนี้เป็นของใหม่หมดนะครับผม ใหม่หมดเลยนะครับ อุปกรณ์จะได้ใบดันหน้ากับผานหลังนะครับ ใบดันผานหลัง เล่มทะเบียนเช็คให้เรียบร้อย นะครับ ของแถมก็คือ 1 แถมส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกครับ แถมส่งฟรี 2 แถมเสื้อ นะครับ แถมเสื้อไปทำงาน และก็ เซตนี้มี ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวจะแถมปุ๋ยไปให้ด้วยเลยนะครับสำหรับเซตนี้พอดีทาง ร้านก็ลงปุ๋ยเอาไว้คอยบริการ นะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ไว้ขายนะครับ แต่ว่ากรณีซื้อรถเนี่ยผมจะแถมปุ๋ยให้ไปเลย ถ้า L 3608คันนี้ แถมปุ๋ยให้ 5 ถุงนะครับผม นะ แถมปุ๋ยตัวนี้ให้เลยครับMy Power Green Plus นะครับ ใส่ข้าวใส่ ผลไม้อ้อยนะครับ มันได้หมดเลยนะครับ เป็นปุ๋ย ชีวภาพนะครับ ซึ่ง ราคานั้นอยู่ที่ ถุงละ 900 บาทนะครับ 900 บาทนี่แถมไปเลยครับ 5 ถุงครับ แถมปุ๋ย 5 ถุงครับนะครับ จัดไปเลยครับ ซื้อรถไถแถมปุ๋ยไปพร้อมนะครับได้รถไถไถเสร็จก็หว่านปุ๋ยไปพร้อมได้เลย ไม่ว่าจะไปใส่ข้าวใส่อ้อยใส่มันหรือใส่พืชต่างๆ ผลไม้ทุเรียนเงาะนะครับ ได้หมดเลยนะครับ FC ท่านใดที่กำลังมองหารถไถนะเอาไปไว้ใช้งานนะครับ แล้วก็มีของแถมพิเศษครับโปรพิเศษเฉพาะช่วงนี้เลยนะครับ จัดไปเดือนนี้ครับ แถมปุ๋ยไปพร้อมหนึ่งห้าถุงครับโทษทีนะครับห้าถุงก็มูลค่า 4,500 บาทครับ แถมไปเลย 4,500 บาท นะครับสำหรับ FC ที่ต้องการรถไถไปไว้ใช้งานนะครับ ของแจกของแถมมากมายทั้งส่งฟรี 300 โล ทั้งแถมปุ๋ย แถมอุปกรณ์หน้าหลังนะครับรถก็แถมเช็คให้ใหม่ทั้งคันนะครับได้ใหม่ไปหลายรายการไม่ว่าจะเป็นพวกเบาะแผ่นหลังคาไฟนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองใหม่ไปนะครับสีสันใหม่สวยงามนะครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีไปใช้งานได้เลยเล่มทะเบียนพร้อม FC ท่านใดสนใจก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0892832911 ครับผม 0892832911 เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์นะครับขายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนครับนะครับเงินสดรับรถกลับบ้านแล้วมีของแถม เงินผ่อนก็ผ่อนผ่านไฟแนนซ์ได้ครับหรือเป็นสมาชิกธกสก็ยื่นเรื่องผ่านธกสมาได้ทางเราจัดทำเรื่องส่งธกสให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคันอื่นๆก็เช่นกันครับก็แถมปุ๋ยทุกคันเลยนะครับช่วงเดือนนี้นะครับเป็นโปรแถมปุ๋ยครับนะครับตรงนี้ก็จะเป็นด้านนอกมีอีกหลายคันนะครับเผื่อ FC ท่านใดสนใจนะครับ4เริ่มต้นที่34แรง36 40 45 47นะครับ50 MU 49 MU 55 M60 M70 นะครับถึง M85 ครับคูโบต้าแล้วก็พวก New Holland New Holland ก็มี38 48 55นะครับ75นะครับยันมาก็มี39 49 51นะครับเยอะแยะมากมายนะครับ FC ท่านใดสนใจนะครับก็โทรสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ 0892832911 ครับ 0892832911 เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์นะครับผมนะครับโปรร้อนๆนะครับช่วงนี้นะครับแถมปุ๋ยไปเลย5กระสอบมูลค่า 4,500 บาทครับแถมให้ FC ไปเลยครับลูกค้าไปเลยนะครับบริการส่งฟรีถึงบ้านอีกต่างหากครับได้รถไถแล้วยังได้ปุ๋ยอีกนะครับคุ้มเกินคุ้มครับสำหรับช่วงนี้นาทีของแถมเยอะๆนะครับจัดเต็มไปเลยครับได้รถไถไปได้ปุ๋ยไปใส่ข้าวใส่พืชผลของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้1รายการหรือเป็นรายการอื่นๆนะครับก็ได้ของแถมตามที่แจ้งนะครับขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมอย่างสูงเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ